สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เยก็ขอเลื่อนเอวาเป็นวันสุดท้ายนะน่าจะพรุ่งนี้นะน่าจะดันไม่พรุ่งนี้นะครับ ก็วันศุกร์ก็คงไม่มีอะไรลงนะ เพราะว่าดันทุกอย่างมาให้พรุ่งนี้หมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นพรีคีออสนะครับ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่โคตรกาวนะมันขนาดใส่โปรโม4นะยัง รู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะในการเล่นนะครับ ก็เป็นสายไฮแลนเดอร์แต่อีกในหนึ่งคือไฮแลนเดอร์ที่เล่นชื่อต่างกันใน soul ก็ไฮแลนเดอร์อยู่ดีนั่นเอง แต่ก็จะมีบางใบที่จำเป็นต้องใส่เต็มอย่างตัวมันเองเพื่อมา ride line โปรโมแล้วก็คู่หูของมันอย่างมิคานินั่นเองนะครับ ก็มา ride line จริงๆ คุณพ่อไม่ต้องเดาคุณพ่อบอกว่า จะใช้เป็น ride line ของคีออสก็ได้ หรือจะใช้เป็น ride line ของบาโลแมกเนตคุณพ่อก็คิดว่าพอไหวอยู่นะ แต่ว่าอ่ะอันนี้คุณพ่อเล่น ride line คีออสนะครับ แต่มันเป็น deck ของมันเนาะ ก็เริ่มต้นด้วยตัวเริ่มคีออสเนาะ เริ่มหลังได้จั่วนะครับ เริ่มไล่ทับเริ่มหลัง เอ้ยเออลุกถูกไล่ทับ เริ่มหลังได้จั่วคีออสเกตหนึ่งเมื่อไล่ทับตัวเริ่ม ใช่ไหม ไม่ใช่สิเมื่อถูกเกตสองไล่ทับ เปิด top deck หลอกเปิด top deck สองใบหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไว้ใต้กองนะฮะ แล้วก็คีออสเกตสอง เมื่อถูกคีออสเกตสามไล่ทับ soul charge หนึ่ง แล้วก็ค่าการ์ดที่ soul charge เป็น trigger สามารถ จั่วหนึ่งได้ถ้าเป็น trigger จั่วหนึ่งแต่ถ้าเป็น normal unit หรือ normal หรือว่าเป็น normal order เป็น normal unit โดดก็ได้ soul หนึ่งใบลงช่อง rear สามารถจะไม่โดดก็ได้ ถ้าเป็นออเดอร์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคีออสเกตสามเนาะ Active Vanguard once per turn counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ดู top deck สามใบหนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบ call ลง rear ที่เหลือเข้า soul สามารถหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบสามารถมันบอกว่าเลือกการ์ด หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ไม่เกินหนึ่งใบลง rear ที่เหลือเข้า soul หมายความว่าคุณสามารถที่จะเปิดสามหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เอาอีกสองใบเข้า soul เลยก็ได้ หรือจะเปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง rear หนึ่งที่เหลือเข้า soul ก็ได้นั่นเอง เพราะว่า ขึ้นมือบังคับทำ แต่ลง rear มันบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบ สามารถเลือกก็จะเลือกไม่ call เลยก็ได้นั่นเองที่แล้วก็เข้า soul สองใบเลยก็ได้ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี ถ้าใน soul เรามีการ์ดชื่อต่างกัน 8 ชื่อหรือมากกว่า เลือก rear guard 1ใบบวกหมื่นแต่ถ้าเรามีชื่อแตกต่างกัน 13 ชื่อใน soul จิ้มทั้งบอร์ดแทนนะครับ จิ้ม rear guard ทั้งบอร์ดก็ แรงแต่ทำ quest แบบทำ quest จัดๆเลยนั่นเองนะ กับสายพรีคีออสนั่นเองนะฮะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ deck มันเป็น deck เกรด3นั่นแล้วก็ใส่ ตัวคีออสเกรด3ไว้ใน deck อีก 3 ใบเอามา persona ride นั่นเองนะฮะ แล้วก็คู่หูของมันที่ใส่เต็ม4เนาะเพราะมันเป็นตัวเพิ่ม wave แล้วก็ตัวช่วยตีแรงแถมท้ายเกม มันสามารถยิงได้ด้วยนั่นเองก็มิคานิ13,000มีเพอร์ไลท์เป็นเกรด3นะครับ auto skill บนเป็นอันตัวนี้เป็น2 เนชั่นใส่ทั้งเทาแล้วก็สีดำหรือ สีน้ำเงินไม่ใช่สีดำ เพราะว่ามัน dark ไง dark ก็ดำไงเป็นสีน้ำเงินหรือสีเทาก็ได้นะครับ skill บนอันจริงๆกับไอ้คีออสเนี่ยคุณพ่อคิดว่า skill บนมันใช้ก็ตอนเมื่อเรามี soul 13แล้วถึงจะกด หรือมีมิคานิใน soul เยอะแล้วค่อยกด ไม่งั้นมันไม่คุ้มที่จะเล่นนะก็ auto เมื่อลงช่อง rear blast 1 soul 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบที่เกรดตรงกับการที่เรา soul blast ออก retire แต่ skill ใช้ก็คือ glitter คีออสนะฮะ auto rear guard Once per turn เมื่อ Vanguard เราโจมตีสามารถ ให้มันลุกได้ ถ้ามันลุกจบ turn บังคับเอาเข้า soul นั่นเองก็ ตัวที่ทำให้คีออสมันตีได้4 wave แต่ก็เป็น deck ที่ soul charge กันรัวๆเพราะฉะนั้นคุณสามารถ ถือมิคานิบนมือได้กี่ใบคุณก็จะเก่งตามนั้นเอง ยิ่งมิคานิอยู่บนมือเยอะทำ quest ครบเร็วก็เล่นง่ายนั่นเองนะฮะ โปรโมเพราะฉะนั้นว่าจะใส่เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ใส่โปรโมประมาณ 3-4 ใบเลย ใส่4ได้4ใส่3ก็ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยๆต้องมี 3-4 ใบข้อดีของมันคือโปรโมไม่แพง ได้มาไม่แพงเนาะราคานี้ไอ้พวกหลังกล่องยิ่งถูก นะไอของที่ได้จากสุ่ม CP ก็ไม่ได้แพงนะแล้วก็หลังกล่องก็ถูกอีกนั่นเองนะครับก็เป็นโปรโมของ คีออส เล่นได้เมื่อ Vanguard ติดชื่อคีออส counter blast 1เปิด top deck 5ใบ เลือกการ์ดเข้า soul ตามจำนวนการ์ดที่ติดชื่อคีออสใน soul หมายความว่า ขอติดชื่อก็คือเกรด0เกรด1เกรด2แน่ๆแล้ว3ใบคุณสามารถเปิด5เอาเข้า soul ได้3ใบ หรือ2ใบหรือถ้ามี Persona Ride หรือคุณไป ชาร์จมั่วแล้วมันไปชาร์จติดคีออสเกรด3คุณจะมีคีออสใน soul อย่างน้อย4ใบก็เปิด5เอาเข้า soul ได้4ใบแล้วอะ3-4ใบโคตรคุ้มเนาะ แล้วก็จิ้ม rear guard 1ตัวที่ติดชื่อมิคานิ บวกพลังให้ 10,000 นั่นเองนะครับเป็นโปรโมใบใช้ที่เก่งมากๆนั่นเอง เลือก rear อ๋อเลือกจาก soul 1ใบ call ลงช่อง rear อ๋อมันเลือก เปิด blast 1เปิด5เอาการ์ด เข้า soul ตามชื่อคีออสใน soul แล้วก็ การ์ดนั้นเข้า soul ท่านใน soul มีชื่อแตกต่างกัน8ชื่อหรือมากกว่าก็เลือกการ์ด soul 1ใบ call ลงช่อง rear แล้วก็เลือก rear guard ที่ติดชื่อมิคานิ1ใบบวก10,000เท่ากับว่าอ๋อคุณพ่อเล่นมา ก็ว่าโปรโมมันเล่นยากเล่นผิดลืมโดดมิคานิ ว่ามันยากจังมีโปรโมให้มันยากจังอ๋อ ไอ ไม่เกินมันบอกว่าไม่สามารถเลือกการ์ด ไม่เกินจำนวนคีออสในชื่อ ไม่เกินถึงเขาว่าคุณสามารถ counter blast 1เปิด5แล้วไม่เลือกเข้า soul เลยก็ได้โดดแค่มิคานิออกมาก็พอ เป็นอย่างที่บอกนะมันบังคับใส่ 3-4 ใบ เพราะว่ามิคานิมันถ้ามันลุกแล้วมันจะเข้า soul คุณก็สามารถเอาไอเนี่ยมาไล่เปิด5ถ้า soul คุณยังไม่ครบคุณก็ชาร์จไปให้มันถึง13แล้วคุณก็โดดมิคานิมาจิ้มหมื่น นั่นเอง 3-4 ใบนะครับ ใส่เต็ม Vanguard Thailand มีการ์ด2ใบนี้คุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่ เป็นการ์ด2ชื่อ ถ้าเกิดว่าไอ้สองคนเนี้ยมันจะได้ชื่อวันฮาโลวีนกับ ลิมเบลด้วย แล้วก็ไอ้นี่ยายนี่จะได้ชื่อของ Selfish Engraver ไอ้นี้ได้ชื่อคุณกุลกามด้วยนั่นเองนะครับ ก็ติด 2 ใบนี้มา เพราะว่าถ้ามันเข้า soul ปุ๊บสองคนนี้จะได้ 2 ชื่อ จริง ๆ มีคลีกใบหนึ่งที่มี 2 ชื่อ เนี่ยสามใบนี้เป็นการ์ดที่มี 2 ชื่อของแวนไทยนะครับแนะนำว่าให้ติดไว้นะ ถ้าหาได้เนาะ ก็คนนี้บอกว่าเมื่อตี hit soul charge 1แล้วก็ auto rear guard ถ้าเป็น soul 10ใบหรือมากกว่า จบการต่อสู้เอามันยัด soul แล้วก็หงายหนึ่ง dam นะครับ ก็สามารถเอาน้อง soul เรามี10ใบปุ๊บคุณก็เอาน้องตีแล้วก็ยัด soul เข้าไปหงาย dam หนึ่งแต่ว่าได้ soul สองชื่อก็จะมี12หรือถ้ามี soul 11ใบเงี้ยเข้าไปปุ๊บก็เป็น13ชื่อพอดี กุนกุนกามก็ครับลงมาช่อง rear soul charge 1แล้วก็สามารถ soul blast 3ได้จั่วหนึ่งเป็น active once per turn แล้วก็ clear soul นะครับ ก็เป็น clear soul ด้วยแล้วก็เป็นชื่อ เมเบิร์นด้วยนั่นเองนะครับ ก็สามใบนี้แนะนำว่า เป็นตัวดีประจำคีออสเนาะมีสองชื่อทั้งสามตัว เกรดสามใบแรกที่คุณพ่อแนะนำก็จะใส่เป็นทำจาเลตดากอน เอามาเอามือหนึ่งใบยัดไอ้พวกเนี้ยยัดก็ได้ค่อนข้างคุ้ม กุนกุนกามยัดได้ เยนี่ยัดได้คีก็ยัดได้นะครับ แล้วก็จั่วคืนหนึ่งใบ ของไทยดีหน่อยตรงที่ซีต้องบอกว่าของไทยสิต้องบอกว่าคุณพ่อไม่ได้เปิด CP ของคีออสใช่ไหม แล้วเราได้ของเสริมมาจากดาจีเวลเพราะฉะนั้นเรามีของดีๆจากดาจีเวลมา หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเยเกตสามนี่นะ ก็ อ๋อไอ้นี่มันขอติดชื่อดาจีเวลนี่ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ออกไป ใส่เป็นไอ้พวกนี้แทนสักใบหนึ่ง <laughs> คุณพ่อลืมดูว่ามันติดดาจีเวล ตอนที่อ่านอันนี้ก็มองไม่เห็นตาลายนะ อ่ะ ก็จะมีพวกนี้มาติดแทนได้นะ ไอ้หมอนี่ก็ได้ลงมา เอาการ์ด top deck เข้า soul ก็ได้ ไอ้นี่ได้ หรือจะเอาเยนี่ก็ได้ ตี hit soul charge 1แล้วก็เกตหนึ่งอะไรก็ได้นะก็ อันนี้ไม่มีมองไม่เห็นนะ เราไม่มีอะไรเกิดขึ้นในนี้ เกตสามก็ใส่แค่ไอ้พวกมิคานิกับ ไอ้จาเลตดากอนเนาะ เกตสองของมันอีกหนึ่งใบที่มาใน CP แล้วก็ BT เนาะ Amazing Force auto เมื่อลงช่อง rear soul blast ออกก่อนหนึ่งใบ จั่วหนึ่งแล้วเอามือหนึ่งใบยัด soul เอ้ยแล้วก็เอา การ์ดจาก drop ใช่ไหมอ๋อเอามือหนึ่งใบยัด soul แล้วก็ถ้าใน soul มีชื่อแตกต่างกัน 8 ชื่อบวก 5,000 มีชื่อแตกต่างกัน 10 ชื่อบวกหมื่นแทนก็ สามารถเหมือนกันเอาไอ้พวกนี้ยัด soul ได้นั่นเองเป็นตัวที่ soul blast ก็จริงแต่ว่ามันเอาพวกนี้ยัดได้หรือจะเอาม้าเกรดหนึ่งยัดก็ได้นั่นเองนะครับ อันเนี้ยของดาจีเวลจริงๆ ใช้หลังกล่องเนาะก็จะเป็น อัลตราซาวซีเร่ หลังกล่องดาจีเวลเนาะก็ลงช่อง rear จากมือ blast หนึ่งเปิดสามเอาการ์ดหนึ่งใบยัด soul ที่เหลือลงใต้กองนั่นเองนะฮะ ก็ เลือกได้ช้อปปิ้ง อันนี้ก็ยังเป็นตัวของดาจีเวลอยู่เนาะเมื่อถูกทิ้งจาก ride phase เอามันยัด soul ได้ก็ง่ายๆอีกหนึ่งตัว ตัวตี hit soul charge ใช้ง่ายเนาะ อันนี้ ก็เหมือนกันเมื่อตี soul charge เหมือนกัน แล้วก็ไอตัวนี้เมื่อก็ช่อง guardian ถ้ามี soul 7ใบหรือมากกว่าบวก shield 5,000แล้วก็เมื่อถูกหรือช่อง guardian ยัดเข้า soul นั่นเองนะครับ ต่อให้ soul ไม่ถึง7ใบก็เอามากาดกัดเสร็จก็เข้า soul อยู่ดีนั่นเอง เกรดหนึ่งใส่เป็นคนใหม่เนาะก็ auto เมื่อลงช่อง rear จากมือ ถ้าใน soul มีชื่อแตกต่างกัน 8 ชื่อ blast หนึ่ง เลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก soul หนึ่งใบ call ลงช่อง rear ถ้ามีชื่อต่างกัน 8 ชื่อ ใช่ไหม8หรือ1010 ชื่อ โดดไม่สนเกรดนะครับ โดดได้ถึงเกรด4ก็เอามาช่วยฉุกเฉิน late game ได้ ไอหมอนี่ถ้ามัน boost ให้เกรด2หรือสูงกว่า soul charge หนึ่ง แน่นอนอยู่แล้วเนาะเบนวอชเชอร์ลงมา soul charge หนึ่งแล้วก็ถ้ามีการ์ด soul charge ครั้งละ 5,000นะครับ ก็ตัว deck นี้มันมีการ soul charge ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น เบนวอชเชอร์ค่อนข้างได้ใช้ ไอตัวนี้ เกวนลู active rear guard เอามันยัด soul เลือก unit หนึ่งตัว บวกพลังให้3,0002,000แล้วก็ถ้าใน soul มีการ์ด7ใบหรือมากกว่า การที่จิ้มไม่ขอเกรดหนึ่งก็อันนี้จิ้มให้มิคานิก็ได้ มิคานิตีไม่ขอหนึ่งก็จะตีสองสอง 23,000 33,000ถ้าเพอไรได้นั่นเองก็ แรงๆห้าม PG ม้าactive จากใน soul นะครับเอามันไป bind แล้ว soul charge 2 PG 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 ตอนนี้เราข้อดีเรามีแซงติจูดมาแล้วก็ใส่แซงติจูดหนึ่งใบ ใส่ PG วานิลาหรือ PG ของ TD หนึ่งใบ แล้วก็ใส่ PG ไงแดงไว้คู่หนึ่งนะครับ trigger ก็จะมี over น้ำเงินเนาะจริงๆเท่าที่ลองมาคุณพ่อแนะนำว่าใส่เป็นจั่วสามเลยก็ได้นะ จั่วเพราะมันไม่มีมือเล่น แต่ว่าถ้ามี promo แล้วอ่ะคุณพ่อแนะนำว่าลดจั่วลงได้ เพราะว่า promo มันสามารถโดดมีคันนี้จาก soul ออกมาได้แล้วก็ ลดจั่วลงได้นิดนึงนั่นเอง แล้วก็ cri นิดนึงเนาะเราจะใส่ cri สองชื่อ แล้วใส่คลิอันนี้อยู่ดีมันจะมีสองชื่อเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นอีกชื่อหนึ่งอันนี้ก็เป็น นี่มันจะมีสองชื่อใช่ไหมคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกด skill ของไอ้นี่แล้วไอ้นี่มันสามารถ boost แล้วยัด soul ไปได้เลยไอ้นี่เอามากันก็ได้ เพราะว่าได้ชื่อของไอ้นี่ไปแล้ว แล้วก็มีคีคนนี้ มีคีวานิลา แล้วก็คีดาจีเวลเนาะแล้วก็มีคี promo ไทยน้องน้ำนะ น่าจะเป็นไอดอลสักคนหนึ่งเพราะก็ไม่ได้อยู่ในวงการไอดอลนะครับก็นั่นแหละนะก็เป็นคลิ จะบอกว่าเป็นไม่สน nation ก็ได้เพราะไม่มี nation เนาะจะใส่ใน deck ไหนก็ได้ก็ติดไว้นั่นเอง ก็จะมี1 2 3 4 5 6 6 cri จะเพิ่ม cri ก็ได้ก็ไปลด front นะเพราะว่าคุณพ่อใส่ front 3นะฮะ6 front 3 1 2 3 4 5 6 7 8ถูกแล้ว วางอย่างนี้แล้วงงเนาะแล้วก็ heal ก็จะมี trick นิดนึงก็คือใส่เป็นอันนี้คุณพ่อใส่ heal กัน wave แล้วก็มี น้องฟ้าสาเป็น promo ที่ได้มาพร้อมน้องน้ำเนาะก็ เป็นฮิวที่วานิลาที่เป็น ไม่มี nation ก็ใส่ได้เหมือนกัน ก็ชื่อต่าง แล้วก็จะมีฮิวของBT1 แล้วก็มีฮิวของดาจีเวลก็ถ้าไม่ใส่ใบนี้ก็จะใส่เป็นฮิวเชลิเดอร์ก็ได้นั่นเอง หรือจะใส่เป็นฮิวกันคิใบกัน wave ใบหนึ่งก็ได้นั่นเองนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ deck มันก็จัดอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ วิธีเล่นของมันก็ ทำ quest เลยนะ แปะ skill หนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบ ไว้ใต้ สมมติว่าเราเปิดเก่งๆหน่อย เราก็สมมติเปิดเป็นไอตัวสองชื่อได้ อยู่ไหนแล้วสองชื่อ อ่ะสองชื่อหายไปไหนหมด สองชื่อสองชื่อสองชื่อ เอาอยู่นี่อ่ะสมมติเราแปะน้องนี้ได้อ่ะแปะเข้าไป มีสองชื่อแล้วสองสามสี่ แล้วก็ ride soul charge หนึ่งครับ สมมติชาร์จเป็น trigger แล้วอ่ะสองชื่ออีกแล้ว เก่งจังเลย จั่วหนึ่งอ่ะไม่ได้จั่วเออได้จั่วถูกแล้ว แล้วก็ skill van ครับ counter blast หนึ่ง เปิด top สามมา สมมติว่าโอ้เปิดเก่งเกิน เปิดได้เก่งจัดๆนะ ก็สมมติเปิด top สามได้เป็นแบบนี้ อันนี้ไม่เอาอันนี้ ระหว่างทางสมมติว่าระหว่างทางเรามีทิ้งไอ้นี่ขึ้นมืออีกสมมติเนาะเปิดสามใบ มีคันนี้ขึ้นมือ หรือจะเอาไอ้นี่ขึ้นมือเนี่ยมีคันนี้เข้า soul อันนี้ลง rear แล้วก็จะกด soul blast หนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่อ๋ออันนี้ต้องจากมือไหมอ๋อไม่ต้อง อ่ะแล้วก็ไล่ครับ counter blast หนึ่ง เปิด top deck ห้าใบ สมมติอ่ะเปิด5มีจาเลตมีสมมติมีไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เอาแล้วกัน เก็บไว้เผื่อได้ออก สมมติมีไอ้นี่ มี ม้ามีนี่สมมติแล้วก็คีย์สบายแล้วกัน สมมติอย่างนี้คุณก็เก็บได้ มีการ์ดที่ติดชื่อมิคานิใน soul อยู่1 2 3เปิด5เก็บได้3อ่ะ2 3เลือกมิคานิจาก soul 1ใบโดดลงช่อง rear แล้วก็จิ้มให้มิคานิบวก10,000ครับ ตอนนี้เรามีชื่อต่างกันใน soul อยู่ อันนี้ Vanguard 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11กด skill ของคนนี้ คนนี้มาลง soul blast 1สมมติมันไม่ทันแล้วเนาะสมมติถ้ากดถ้าเราลงทีหลังคุณก็กดไป ถ้ามันกดตอนนี้ไม่ทันแล้วก็ไม่ทัน แล้วก็อาจจะมีอะไรอีกมี skill ของม้า soul blast ตัวเองออก แล้วก็ชาร์จ2สมมติชาร์จ1ชาร์จ2หรือเอาไอ้นี่มาก็ได้ไอ้นี่อยู่บนมือสมมติไอ้นี่อยู่บนมือชาร์จ2ชาร์จเป็นสมมติชาร์จเป็นมิคานิกใบหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา สมมติชาร์จเป็นวานิลาสักตัวหนึ่ง สมมติตอนนี้มี soul อยู่12 soul มีนี่ใบหนึ่งลงข้างนี้ เดี๋ยวลงข้างมิคานิไปเลยก็ได้ skill ครับ ตอนนี้มี12 soul นะ skill เอามันยัด soul จิ้มมิคานิบวกอีก2,000ไม่เอาเกรด1ใน soul มีเกินแล้ว วิธีเล่นก็คือมิคานิตีก่อน23,000ข้างนี้สมมติว่าถ้าไม่มีถ้าตีไม่เข้าหรือไม่มีตัวต่อ boost ก็ไอ้นี่ไปเลยเนาะก็ตีไปเลยตีข้างก็ได้หรือถ้าฝั่งนั้นเป็นเกรด2ก็ตี van ไปเลย อันนี้ตี มิคานิบอกเห็น Vanguard ตีติดชื่อคีออสลุก ตัวนี้จิ้มหนึ่งตัวบวก10,000จิ้มมิคานิ มิคานิตีออก3-3ถ้าแข่งเป็นเกรด2อยู่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆเนาะ trigger ลงขวาหมดเพราะว่าไอ้นี่มันตีไปแล้ว3-3หรือ4-3หรือ5-3ห้ามหนึ่ง จบการต่อสู้จบ turn เอามันยัด soul แค่นี้เลยเล่นอยู่แค่นี้แล้วก็ turn มันก็ไล่ออเดอร์ใหม่ถ้ามีหรือถ้าไม่มีก็ลงจากมือก็ได้ มีเพอร์ไลท์ก็เพอร์ไลท์ไป แค่นี้ให้มันทำ quest ครบ soul 13ก็พอใจแหละ deck มัน ซึ่งไอ้ทำอย่างนี้ได้ใน ride แรกอ่ะมันทำได้ไหมมันทำได้นะ แต่มันก็ quest น่าดูเหมือนกันนะ quest หนักๆเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่บอกเลยว่าไม่ได้เล่นยาก แต่ว่า quest มันยาก การทำ quest ครบมันค่อนข้างยากเนาะแล้วก็ใส่ วานิลาไม่ใช่วานิลาสิใส่เป็นไฮแลนเดอร์มันทำให้ตัว deck มันก็มีแค่ตัว soul charge ป่ะ มีตัวการ์ดบ้างมีตัวเหนือเอาเข้า soul ได้พวกเนี้ยมันจะค่อนข้างได้ใช้นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้กับ คีออสนะฮะ ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับ วันนี้คุณพ่อ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้กับเอวาหรือสุดท้ายของชุดเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ